ครับกับตัวอย่างที่2นะครับ กรณีที่2ผู้เป็นหุ้นส่วน นะครับให้หักขาดทุนในการชำระบัญชี ผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ ให้หักขาดทุนในการชำระบัญชีจากอะไร เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ นะ จากเงินกู้แล้วกัน นะฮะ จากเงินกู้ของเขาอะนะครับจากเงินกู้ นะครับ ให้หักขาดทุนในการชำระบัญชีจากเงินกู้ นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่2มี แสงสุดาแสงระวีและแสงทองเป็นหุ้นส่วนกัน แบ่งผลกำไรขาดทุนในสัญญาแบ่งเท่ากันครับ นะฮะ มีงบทดลองก่อนชำระบัญชีในวันที่31สิงหาปี X1 ตามนี้ครับเงินสดมี 12,000 สินทรัพย์อื่น 95,000 หนี้สินจากบุคคลภายนอกนะครับ ภายนอกนะครับ 45,000 แล้วก็เงินกู้ของแสงสุดา 16,000 ทุนแสงสุดา 7,000 นะครับทุนแสงระวี 21,000 และทุนแสงทอง 18,000 นะครับงบทดลอง balance อยู่ที่ 107,000 บาท นะฮะ นะ มีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อย ว่าอย่างไร นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่า ห้างจำหน่ายสินทรัพย์อื่นได้ 65,000 นะ 65,000 นะ จำหน่ายสินทรัพย์อื่นได้ 65,000 ก่อนอื่นอาจารย์ถามก่อนว่า กำไรหรือขาดทุนจากการชำระบัญชี เราก็มาเปรียบเทียบเลย เฮ้ย สินทรัพย์อื่นมันมียอดเท่าไหร่นะ 95,000 นะครับแต่มันจำหน่าย ออกไปได้ 65,000 ขาดทุนชัวร์ <laughs> ใช่ไหมนะฮะ 95,000 ยอดราคาตามบัญชี 95,000 นะครับลบกับ 65,000 นะครับมันก็จะได้ 30,000 ขาดทุนอยู่ 30,000 ก็คือยอดราคาทุนมัน 95,000 อาจารย์จะไม่แสดงแบบเต็มๆนะแสดงให้ดูคร่าวๆ 95,000 นี่คือราคาตามบัญชีของสินทรัพย์ นะครับ นะลบกับยอดที่จำหน่ายได้จำหน่ายสินทรัพย์อื่นได้ 65,000 นะครับมันก็จะได้ยอด 30,000 30,000 นี้ก็คือขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์อื่น นะครับนี่คือยอดขาดทุนนะครับ นะ เป็นยอดขาดทุนของการจำหน่ายสินทรัพย์อื่นได้ ยอดขาดทุน ก็มาแบ่งกันตามอัตราส่วนเหมือนเดิม นะฮะอ่ะ ทีนี้ เราดูนะฮะในกรณีที่ห้างหุ้นส่วนดูโจทย์นิดนึงนะครับ คนใดคนหนึ่ง มียอดทุนเดบิตเห็นไหมทุนเดบิตหุ้นส่วนผู้นั้น มีเงินกู้ ตัวคำว่ามีทุนเดบิตคือทุนติดลบทุนเดบิตคือทุนติดลบ นะครับแต่คนที่มีทุนติดลบนะมีเงินกู้อยู่ มีเงินกู้ของเขาอยู่สามารถโอนเงินกู้มาชดเชยทุนเดบิตได้ นะครับก่อนที่จะชำระเงินกู้ให้ ที่เหลือให้กับเขาโอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นมาดูงบชำระบัญชี นะครับหัวงบ3บรรทัดเหมือนเดิมนะครับนะ การกำหนดช่องตามโจทย์นะครับ อาจารย์ไม่อธิบายเลยนะกำหนดช่องตามโจทย์นะครับ ยอดก่อนชำระบัญชีมาจากโจทย์งบทดลองเมื่อกี้มาจากโจทย์นี้ลอกมาจากโจทย์มาเลย นะครับ นะ จำหน่ายสินทรัพย์แบ่งขาดทุนนะครับเพราะเราขาดทุน30,000จำหน่ายสินทรัพย์ได้เงินมา 65,000 ใส่เลยได้เงินมา 65,000 นะครับยอดสินทรัพย์อื่นหักไปทั้งหมด 95,000 โอเคไหมครับหนี้สินไม่เกี่ยวผ่านไป นะครับเงินกู้ยังไม่เกี่ยวผ่านไป นะครับแบ่งขาดทุน นะครับขาดทุนนี้ได้มาจากไหน 10,000 นี้ได้มาจากไหน 30,000 ตั้งยอดขาดทุนทั้งหมดตั้งของคนแรก นะ ยอด ขาดทุน 30,000 ใช่ไหมครับคูณด้วยอัตราส่วน1 หาร 3เพราะแท่งแบ่งเท่ากันหารคนคือ คนละเท่ากันคือ1 หาร 3หรือ 30,000 หาร 3นั่นเองโอเคไหมครับทุกคนก็จะแบกภาระขาดทุนคนละหมื่นคนละหมื่น โอเคไหมฮะตามนี้ นะก็หายอด ผลลัพธ์ออกมานะครับเงินสดเดิมมี 12,000 นะครับขายสินทรัพย์ได้เงินมาอีก 65,000 ก็เป็น 77,000 สินทรัพย์อื่นหมดไปนะครับหนี้สินดึงลงมาไม่มีการจัดทำแรงสิ้นนะครับไม่มีการหักลบอะไรทั้งสิ้นเงินกู้ของแสงสุดาดึงลงมา เหมือนเดิมปกตินะครับ นะทุนแสงสุดาเดิมมีทุนอยู่เท่ากับ 7,000 ขาดทุน 10,000 ลบ 3,000 โอเคไหม นะ เพราะว่ายอดขาดทุนมากกว่าทุนเดิมมันก็ติดลบอีก 3,000 โอเคไหมครับนะทุนแสงระวีเดิมมีทุนเท่ากับ 21,000 แบกภาระขาดทุนไป 10,000 21,000 ลบ 10,000 เหลือ 11,000 นะครับทุนแสงทองเดิมมีทุนอยู่เท่ากับ 18,000 หักขาดทุนไป 10,000 เหลือ 8,000 นะ ต่อไปชำระหนี้สินบุคคลภายนอกก่อน นะครับ นะหนี้สินมี 45,000 เงินสดมี 70,000 ชำระได้นะครับนะดึงไปชำระหนี้สิน 41,000 ลบ 41,000 หนี้สินก็ลบออกไป 41,000 อย่างอื่นไม่กระทบนะครับไม่กระทบกระทบ2ตัวนะครับเงินสดกับหนี้สินเพราะเราชำระแค่อะไรหนี้สิน นะครับหาผลลัพธ์ออกมา นะครับอันนี้ลบกันใช่ไหมฮะอันนี้ลบกันลบกันลบกัน 77,000 ลบ 45,000 เหลือเงินสด 32,000 นะครับหนี้สินหมดไปนะครับเงินกู้ดึงลงมาเหมือนเดิม นะครับทุนของแต่ละคนดึงลงมา ติดลบ 3,000 คนแรกคนที่2บวก 11,000 และคนที่3แสงทองบวก 8,000 ดึงลงมา โอเคไหมครับ นะทีนี้ก่อนที่จะชำระเงินกู้ของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับเราโอนก่อนเพราะ ทุนของแสงสุดาติดลบอยู่แต่เขามีเงินกู้อยู่ด้วยเห็นไหมทุนเขาติดลบ 3,000 เขามีเงินกู้อยู่ 16,000 โอนเงินกู้มาชดเชยทุนเดบิตก่อน ชดใช้ทุนเดบิตก่อนนะครับ นะ เพราะฉะนั้น กระทบกับเงินกู้กับทุนของแสงสุดา นะครับทุนเดบิตมันมีอยู่ลบ 3,000 โอนมานะครับโอนมาเพื่อเอาเงินกู้นี้ไปใช้ทุนเดบิตนะครับนะ เพราะฉะนั้นทุนนี้ก็จะบวกกลับมา 3,000 นะครับลบ 3,000 บวก 3,000 ก็เป็น0พอดี โอเคไหมครับตรงนี้เป็น0พอดี หายไป นะครับเพราะฉะนั้นเราล้างทุนเดบิตออกไปแล้ว นะครับด้วยเงินกู้ ของแสงสุดาเอง นะครับหลังจากนั้นก็หาผลลัพธ์อีกนะครับดึงเงินสดลงมา 32,000 นะครับ นะเงินกู้ของแสงสุดาเดิมมี 16,000 ลบไป 3,000 เหลือ 13,000 นะครับ ทุนแสงสุดาหมดไป นะครับแล้วก็ดึงทุนของ แสงระวี และดึงทุนของแสงทองดึงลงมานะ ดึงลงมานะครับ ตอนนี้ฝั่งซ้ายเรามีเงินสด 32,000 นะครับเรามีเงินกู้ชำระเงินกู้ก่อน ชำระเงินกู้ก่อน เงินกู้มีแค่ 13,000 ใช่ไหมชำระได้เพราะฉะนั้นชำระเงินกู้ 13,000 ด้วยเงินสดลบไป 13,000 นะครับแล้วก็ลบฝั่งเงินกู้ไป 13,000 ด้วยเพื่อล้างเงินกู้นี้เหลือ0โอเคไหมครับ นะ เราชำระแค่เงินกู้เราก็มีแค่นี้กระทบเฉพาะเงินสดและเงินกู้โอเคไหมครับนะหาผลลัพธ์อีก จบ1รายการหาผลลัพธ์ เดิมมีเงินสด 32,000 ลบ นะครับเพื่อจ่ายเงินกู้ไป 13,000 ก็เหลือเงินสด 19,000 นะครับ นะฝั่งนี้ก็ดึงลงมาดึงทุนของแสงระวีดึงลงมา 11,000 ดึงทุนของแสงทองลงมา 8,000 นะครับหนูสังเกตเห็นว่าในบรรทัดนี้ นะครับฝั่งซ้ายมีเงินสด 19,000 ฝั่งขวามีทุนของ2คนที่เป็นบวก 11,000 และ 8,000 รวมกันเป็น 19,000 เหมือนกันนะ 11,000 บวก 8,000 ก็ 19,000 พอดีกับเงินสดได้เลยเพราะฉะนั้นจ่ายคืนทุนได้เลยรายการสุดท้าย โอเคไหมครับฝั่งนี้มีเงินสดฝั่งนี้มีทุนที่เป็นบวกจ่ายชำระคืนจ่ายคืนทุนหุ้นส่วนเลย โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นจ่ายคืนทุนหุ้นส่วนรายการที่5รายการสุดท้ายนะครับนะด้วยล้างเงินสดไปทั้งหมด 19,000 นะครับแล้วก็ ทุนแสงระวีเดิมมี 11,000 ลบไปทั้งจำนวน 11,000 นะครับ นะ ล้างทุนของแสงทองเดิมมี 8,000 นะครับนะ ลบ 8,000 ไปทั้งจำนวนนะครับเพราะ จ่ายคืนทุนให้เขาไปหมดแล้ว นะครับทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์ นะครับก็เป็นเสร็จสิ้น นะพอเสร็จแล้วก็บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปเหมือนเดิมกี่รายถามว่ากี่รายการรายการนี่1 2 3และ4และ5 5รายการ ตามนี้เลย นะครับ นะการบันทึกรายการก็ ดูเหมือนเดิมปกตินะครับนะเหมือนเดิมตามที่อาจารย์เคยบอกไปนะครับนะ ยอดไหนที่เป็นบวกก็ มันก็เปลี่ยนสถานการณ์เป็นการเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเป็นเงินสดก็ถ้าเป็นสินทรัพย์ก็เดบิตหนี้สินก็เครดิตบันทึกตามยอดดุลของมัน นะครับเพราะฉะนั้นการชำระบัญชีทั้ง5บัญชี รับรู้ในสมุดรายวันทั่วไปนะครับอาจารย์ให้ดูเลยนะครับ นะครับ เดบิตเงินสด 65,000 นะฮะ แล้วก็เดบิตทุนทั้ง3คนเพราะว่ามันแบ่งภาระขาดทุนคนละหมื่นใช่ไหมแล้วก็เครดิตทุนสินทรัพย์อื่น 90,000 นี่คือรายการแรกจำหน่ายสินทรัพย์แบ่งขาดทุน ใช่ไหมฮะนะเนี่ยก็คือจากบรรทัดเนี้ยบรรทัดเดียว นะครับต่อไปชำระหนี้สินก็จะกระทบเงินสด ลดลงแล้วก็หนี้สินลดลงเดบิตหนี้สิน 45,000 แล้วก็เครดิตเงินสด 45,000 โอเคไหมครับนั่นคือรายการที่2นะฮะหนี้สิน 45,000 เงินสด 45,000 แล้วก็รายการที่3โอนเงินกู้แสงสุดาชดใช้ทุนเดบิตเงินกู้เป็นไงลดลงเงินกู้เป็นหนี้สินหนี้สินลดบันทึกเดบิตเดบิต 3,000 แล้วก็เครดิตทุนแสงสุดา 3,000 ถูกไหม ถูกไหมเห็นไหมเนี่ยโอนเงินกู้ชดใช้ทุนเดบิตกระทบ เงินกู้ที่เป็นหนี้สินลดลง นะครับเดบิตเงินกู้แสงสุดา 3,000 เนี่ยนะครับแล้วก็เครดิตทุนแสงสุดา 3,000 โอเคไหมฮะแล้วก็รายการที่4ชำระเงินกู้แสงสุดาก็เงินสดลดลงแล้วก็เงินกู้แสงสุดาก็ลดลง นะครับเพราะฉะนั้นเดบิตเงินกู้แสงสุดา 13,000 แล้วก็เครดิตเงินสด 13,000 โอเคไหมครับตามนี้ นะฮะเดบิตเงินกู้แสงสุดา 13,000 เครดิตเงินสด 13,000 นะครับตรงนี้เป็น 13,000 นะ มันผิดอยู่นะยอดผิดอยู่นะ จะลืมแก้อันนี้ 13,000นะครับเพราะเงินกู้มีแค่ 13,000 ไป 45,000 ไม่ได้ นะครับ 13,000 13,000 เท่ากันนะลูก 13,000 เท่ากันเซ็นชื่อด้วย แก้ไขแล้ว <laughs> นะฮะแล้วก็รายการสุดท้ายคือจ่ายคืนทุนของที่เป็นบวกมี2คนใช่ไหมสุดากับแสงทองแสงสุดากับแสงทองมีทุน 18,000 และ 8,000 เดบิตออกไปเพราะล้างบัญชีเขาด้วยการจ่ายเงินสดไปทั้ง 19,000 เครดิตเงินสด 19,000 โอเคไหมครับจ่ายคืนทุนให้ผู้เป็นหุ้นส่วนจบเสร็จสิ้นของการชำระบัญชีใน ตัวอย่างที่2นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้ากับการชำระบัญชีโดยการจ่ายคืนทุนเป็นงวดๆนะครับสวัสดีครับ